ดู ดูดูดู ดูดูดู ดูชื่อเกมก็รู้แล้วว่าเกมอะไร เออวันนี้ จะเอาเป็น ตัวละครละกัน ตัวละครของคุณมาจากจีนหรือไม่ ใช่ ไม่ไม่ไม่ no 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 ใช่ใช่ใช่ มันรู้ได้ไงอ่ะ เออ ตัวละครของคุณ เดินด้วยสองขาหรือ พ่อมึงตัวละครบ้านพ่อ พ่อมึงเดินด้วยสี่ขากูดิ นารูโตะร้อยเปอร์เซ็นต์ อุซึมาคินารูโตะ ตัดบอย คลิกตรงนี้คลิกคลิกคลิกลงไปหน้าตูด โอเคไหม ตัวละครของคุณเป็นนินจาหรือไม่ไม่ ตัวละครของคุณมาจากอนิเมะใช่ ตัวละครของคุณมีผมสี ดำไม่ ตัวละครของคุณไปโรงเรียนหรือไม่ใช่ ไม่ ตัวละครของคุณเป็นผู้หญิงหรือไม่ไม่มีพลังสีใช่ มีผมสีชมพูไม่มีผมขาวไม่ ไม่ ไม่ ไม่บลอนด์อืมมันทำ ไม่ เย่ เย่ ไม่ก็บอกไม่แล้วมันจากจีนไม่ใช่ไอ้เหี้ย ตัวละครของคุณพูดจีนได้ไหมไม่ ละครของคุณใส่แมสหรือไม่ไม่ ตัวละครของคุณมาจากจีน จีนหรือญี่ปุ่น ไม่รู้ เดี๋ยวกูตอบผิด อ่านญี่ปุ่นเป็นจีนไอ้เหี้ย ไม่ อยู่ในอนิเมะ ไม่ ไม่ บิ๊กบอดี้อะไรล่ะ กัดไม่ อ้าวตอบผิดกระจอกว่ะ